อีโง่ ฉันให้แกไปซื้อผักมาทำกับข้าวแล้วแกไปซื้อผักเหี่ยวๆแบบนี้มาเหรอ นี่ แกคิดจะอมเงินเก็บไปใช้เองใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะคือว่าฉันเห็นยายเดินขายผักแล้วไม่มีคนซื้ออะฉันก็เลยช่วยซื้อ
อ๋อ สงสารอย่างนั้นเหรอ อีโง่ แกน่ะมันโดนอีแก่นั่นหลอกขายให้แล้วไปไปจะไปไหนก็ไป ฉันไม่เห็นหน้าแกแล้วน่ะหงุดหงิดทุกทีเลยไป ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันสิต้องมานั่งรับเลี้ยงลูกอีเมียเก่าของพ่อแกเนี่ย อีนั่นก็ คลอดลูกเสร็จก็ชิงตายซะก่อนอย่างนั้นน่ะ สวยจริงๆเลย ไม่เหมือนลูกพ่อแพงคนสวยของแม่เลยนะลูกนะ
ใช่ค่ะคุณแม่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ดีซะอีก ถือว่ารับเลี้ยงคนใช้ จะใช้งานมันหนักแค่ไหนเนี่ย ก็ไม่มีใครว่าค่ะ
จริงของลูกพระแพงนะลูก ลูกแม่เนี่ย ทั้งสวย ทั้งฉลาด ไม่เหมือนกับอีฟ้านั่นน่ะ ไม่สวยแล้วยังโง่โง่อีก มันน่ะเหมือนลูกมารส่งมาเกิด
จริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้งานมันหนักๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะทำให้คุณแม่ดูเป็นตัวอย่างค่ะ ฟ้า อีฟ้า อีนางฟ้า
มีอะไรเหรอจ๊ะ
นี่ แกไปหยิบผลไม้ตรงโต๊ะนู้นให้ฉันหน่อยสิ อุ๊ย ฉันลืมไปอะว่าฉันกินไปหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกก็ไปปีนแล้วก็เก็บผลไม้มาให้ฉัน เดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วน่ะแกก็ไปเรียกขาไพ่ของฉันมาด้วยนะ วันเนี้ย ฉันคันไม้คันมือ อยากจะคิดเลขซะหน่อย ฉันให้เวลาแกแค่2 บาทนะ เสร็จแล้วอะรีบไปตามพรรคพวกฉันมาทันที
อ๋อคุณแม่คะแต่น้ำในโอ่งเนี่ยหมดแล้วนะคะคุณแม่แล้วตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเราจะไม่มีอะไรดื่มนะคะ เอาอย่างนี้ไหมคะคุณแม่เนี่ยก็ให้นางฟ้าไปตักน้ำมาใส่โอ่งสิคะ
จริงด้วยสิ เน่ ก่อนจะไปอ่ะ แกไปตักน้ำก่อนนะเอามาให้ฉันกับลูกสาวฉัน ไปสิ ไปเดี๋ยวนี้เลย
หนูจ๊ะ ฉันขอดื่มน้ำหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ นี่จ้ะ ดื่มเยอะๆเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวฉันตักให้อีกจ้ะ
ชื่นใจมากเลยจ้ะ หนูนี่ช่างเป็นคนดีซะจริง เห็นใจแม้กระทั่งคนเร่ร่อนอย่างฉัน ฉันขอบคุณมากเลยนะ จ้ะ ฉันไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้ว ได้ดื่มน้ำนี้เข้าไป ก็รู้สึกสดชื่นมากเลยละ ฉันขอให้ทุกครั้ง ที่หนูนึกสงสารและเห็นใจผู้อื่น ฉันขอให้ดอกพิกุลทอง ร่วงออกมาจากปากหนูทุกครั้งเลยนะ
โธ่เดินทางมาก็เหน็ดเหนื่อย ยังจะมาให้พรฉันอีก ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
ด้วยคุณงามความดีของเจ้า ข้าจะมอบดอกพิกุลทองเพื่อเป็นพรวิเศษแก่เจ้า
นี่ฉันแค่ฝันไปแล้วเนี่ย
นางฟ้า แกแอบมานอนอยู่นี่เองเหรอ มานี่เลยนะ มานี่เลย
แม่
นี่ อาหารกลางวันน่ะแกยังไม่ทำให้ลูกฉันกับฉันเลยเหรอ ฮะ
ขอโทษค่ะแม่
แกออกไปซื้อมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันกับลูกอะหิวจะตาลายแล้วรู้ไหมไป
ค่ะ
เออนี่ แล้วก็อย่าลืมซื้อน้ำแดงให้ฉันด้วยล่ะ เร็วๆนะ หนูจะตายแล้วนะแม่
นี่น้องฟ้า แกออกไปซื้อกับข้าวแค่เนี้ย แกไปเป็นชั่วโมงเลยเหรอ นี่แกคงแอบไปที่อื่นมาแล้วสิ ใช่ไหม แกรู้ไหมว่าฉันกับลูกสาวฉันน่ะหิวจนไส้แทบขาดอยู่แล้ว
อีฟ้า อีฟ้า แกแอบกินน้ำแดงฉันเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันหิวน้ำ
น้ำเหรอคะ นี่ค่ะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดื่มเยอะๆเลยนะคะ จะได้สดชื่น
ขอบใจเธอมากเลยนะที่ช่วยเหลือฉันไว้อะ เธอเนี่ยช่างมีจิตใจที่ดีเหลือเกิน ฉันขอ ให้ทุกครั้งที่เธอพูด มีดอกพิกุลร่วงออกมาจากปากของเธอ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกสงสารหรือเห็นใจผู้อื่นนะ
เดี๋ยวนะ คุณเชื่อปะเมื่อกี้ฉันฝันแบบนี้เป๊ะเลยอะ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นอะ ว่าแต่คุณจะไปไหนอะคะเดี๋ยวมานั่งพักก่อนดีกว่าค่ะ
ข้าขอมอบดอกพิกุลทองเพื่อเป็นพรวิเศษแก่เจ้าเพื่อตอบแทนความดีงามที่เจ้าทำ
ทำไมฉันทำ
โถ หนูฟ้า หนูช่างเป็นเด็กที่มีความกตัญญูจริงๆเลยนะลูก แม่โชคดีมากเลยนะลูก ที่ได้หนูมาเป็นลูกสาวน่ะ <laughs> ต่อไปนี้นะลูกนะ ลูกไม่ต้องทำอะไรเลยนะลูก ขอเพียงแค่ ลูกพูด แล้วก็ให้พี่กุลล่วงออกจากปาก ล่วงมาให้เยอะๆเลยนะลูกนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะลูก
แม่ ทำไมแม่ต้องไปใจดีกับมันแบบนั้นอ่ะ แต่ เพื่อดอกพิกุลทองอะเนาะ เพื่อความสุขความสบายของเรา หนูก็ จะยอมมันไปก่อนละกัน นี่น้องฟ้า แก พูดออกมาให้เยอะๆเลยนะ
แม่กับพระแพงหิวข้าว
เก็บ พอแพงช่วยเก็บลูกเก็บโอ้ยเรารวยแล้วลูก เยอะมากเลย
นี่ฟ้าแกพูดออกมาอีกนะพูดเยอะๆห้ามหยุดพูดเลยนะแล้วแกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละนั่งพูดอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหม
เราจะรวยกันแล้วลูก
นางฟ้าพูดอีกสิใครบอกให้แกหยุดพูดพูดเยอะๆเลยนะ พูดสิ โอ๊ยนี่เข็นเสียงออกมาดิ อย่าหยุด
พระแพงลูก ถ้าอีนางฟ้ามันพูดไม่ได้อย่างเนี้ย ก็หมายความว่า เราจะไม่มีพิกุลทองกันอีกแล้วละสิ โอ๊ยเราจะทำยังไงกันดีอะลูก
โอ๊ยแม่ ถ้าไม่มีดอกพิกุลทองของมันอะเราจะมีของกินอร่อยๆเสื้อผ้าดีๆเครื่องประดับหรูๆเหรอแม่ วันก่อนอะหนูเพิ่งไปดูกระเป๋าใบใหม่มาแล้วทีนี้จะทำยังไงอะแม่
แม่นึกออกแล้วลูก อีนางฟ้าน่ะมันบอกว่าวันนั้น มันเดินไปตามทาง แล้วไปเจออีนางนั่น ตรงทางที่มันเดินไปซื้อกับข้าว
อ๋อใช่แม่ ทางเดินหน้าบ้าน ทางเดินหน้าบ้าน แม่ งั้นหนูอ่ะก็ออกไปยืนหน้าบ้านแล้วก็รอเอาน้ำให้อีนางนั่นไงทีเนี้ยมันก็จะให้พรเราแล้วหนูก็จะได้ดอกพิกุลเหมือนกีอีฟ้า ดีไหมแม่
แล้วถ้าหนู พูดแล้วมีพิกุลออกจากปาก เราจะรวยกันอีก
เราจะรวยเลยแม่
แล้วถ้าอีนางฟ้านี่นะ ถ้ามันพูดได้อีกนะ โอ๊ยพระแพง เราจะรวยกันเป็น2 เท่าเลยนะลูก
แม่ดีเลยแม่งั้นเดี๋ยวหนูออกไปเลยนะแม่เพื่อดอกพิกุลทองของเรา
ได้ลูกได้ลูก ไปเลยลูกไปเลยไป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  โชคดีนะลูก นี่ แล้วจะมานั่งเซ่ออยู่ทำไมเนี่ย ทำไมถึงไม่รีบออกไปตามลูกสาวฉัน ไป ไปสิ
โอ๊ย เมื่อไหร่จะมาเนี่ยรอตั้งนานแล้วนะ ฉันขอกินน้ำหน่อย อย่ามาใกล้ฉันนะออกไป ไป ดูสิเนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมอ่ะอย่ามาอยู่ใกล้ฉันนะ ทำไมอยากกินน้ำเหรอ ฉันไม่ให้ น้ำขวดเนี้ยฉันซื้อมาเพื่อที่ฉันจะได้ขอพรดอกพิกุล ฉันไม่ให้แกหรอก ไป ชิว
จิตใจของเธอ มันช่างสกปรกยิ่งนัก ฉันขอให้ทุกครั้งที่เธอพูด มีหนอนออกมาจากปากของเธอ เหมือนจิตใจที่สกปรกของเธอ
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณนี่เอง ที่หมอดูบอกว่า จะเป็นเนื้อคู่ของผมอะ เวลาคุณพูด คุณจะมีดอกพิกุลออกจากปาก คุณจะเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา ผมตามหาคุณตั้งนานแน่ แต่งงานกับผมนะครับ
คุณจะบ้าเหรอ เราเพิ่งเจอกันเองนะ แต่ว่าฉันก็ไม่มีที่ไปแล้วอะ
นะครับแต่งงานกับผมนะครับ ผมสัญญาว่า จะดูแลคุณอย่างดี
จริงเหรอ ค่ะ ค่ะ